สวัสดีครับ ผมยุทธยีราฟแคะซิ่งนะครับ วันนี้มาเที่ยวทุ่งนานะครับ อยู่แถว นครชัยศรีนะครับ แถวสนามแข่งรถ ก็บรรยากาศดูชมบรรยากาศนะครับ
ยืดแล้วก็ไปวัดหลวงพ่อรวยบัดนี้มันหวนทำไดมัน
ไปฮะม่อนอื่นงานหมดเนาะวันข้างหน้าเนาะ
ของเฮาของเฮาเอาอันเหยียด
ของอีดำกระตรง
เหยียดมาเฮ็ดทรงซื่อๆดอกเฮาก็มัด
คือเพิ่มตรงหน่อย
แค่หน่อยค่ะ
ก็ยานเพชร
ก็เตรียมเครื่อง มีส้มตำนะครับ
นี่เดี๋ยวรถ
มีเอาข้าวมากินตามทุ่งนานะครับ
ลุงร้านค้า
เอาไว้
ก็จะให้ดูนะครับ นี่นกครับ
เอามึงบ่ซับเพิ่มบ่เอาซ้ำนี้บ่
ขาวๆนั่นไม่ใช่อะไรนะครับ นกนะครับ
เอาแค่ซ้ำนี้แมันบ่
ซีมพ่อยเตา
นกทั้งนั้นเลยครับ
อืม
พ่ออิ่มพ่อเตา
เอาไปเอาอันคูดมาข้างหลังรถ
นี่เด้
ข้าวน่าจะทำ
ใหญ่
นาปังนะครับ
คูดอันนี้มันหักออกทางเทิงแต่อันทางใต้ก็
ก็เขา พรุ่งนี้น่าจะ
มันกรอบอยู่บ่ล่ะ
หวานนะครับ
เออเขาบอกกรอบเนาะ ที่แรกกูเลยเอาหน่วยปุ้มๆเขาบอกว่าแบบนี้สิเขาบอก
ป่าล้อหน่วยปุ่มตัวอันยัง
มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ก็ขูดบ่เป็นว่ะ
มานี่
ได้ยินเสียงรถไถนานะครับ มาดูแกจะเอารถไถนาขึ้นรถกระบะนะครับ ก็คาดหน้าเสร็จก็จะรถเข้าบ้านนะครับ มาดูแกจะเอาขึ้นยังไงครับ นี่ครับ เป็นยังไงครับ สุดยอดเลยครับ มาดูบรรยากาศรอบๆอีกทีนะครับ อยู่แถวนครชัยศรีนะครับ นี่ครับ เป็นที่นาเขานะครับ นี่เขาจะทำนาอีกรอบแล้วครับ นี่น่าจะเป็นข้าวเปลือก นี่ มี พานเต่า หาปลาด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ลงตะข่ายนะครับ ไป เราไปดูกันครับ ไปดูใส่ตะข่าย ไปเราไปดูกันครับ ว่าพานเต่าจะ ได้ปลาไหมครับ ตอนนี้กำลังลงนะครับ
ปลาตะเต่า ปลาเข็งวะ
เห็นปลากระดีบ่ได้
ปลาโถ
เอ้ยตะยุดโอ้ยก็ลืมบอกเจ้า เจ้าใหม่อยู่มันนู่นเห็นว่าใหม่มันนั่นสิมาเสียบมองมองมองมีความ เสียบมัน
คนยังลึกเหมือนเดิมมะเนี่ย
น้ำลดนะ กินแล้วปลาปลาลงปลาอยู่ในนี่หมดเลย
โอ้น้ำขุ่นเบิดว่ะ
กินเลยไอ้หวังไปเอาที่ใส่มาเนี่ย
ครับ
โอ้วะ
ปลาหน่อยเนาะสองสามเส้นเนาะ
เนี่ยซ้ำนี่แหละพอดี มันมันโหลดหลุดตัว เรื่องขามตายแบบ
ตาม
โอ้ยจับตา ถ้าครีมกันแดดแล้วมันถึงไง ต้นปวดดอก คำคำมานี่กับปูนี่ กับปูนี่เจ๊ได้จีกว่างอ่ะ
ปลาปลาไหมปุ๊บปับปุ๊บปับเลยวะ เอานั่นมาสอนคือสักคักเลย
เอา
ปลาลอง
หางเคี้ยวมันบ่
เออ
เดี๋ยวทนเอาเดี๋ยว
นี่ครับ ผมยกดูครับ ปลาเข็งปลาเข็ง โอ้ปลดบ่หวัดบ่ไหวอ่ะ ปลาเข็ง
นั่งปลดบ่เข็งแล้วครับ
อ๋อครับ
วันนี้ครับแม่
ปลาที่หลายๆนะครับ
ไปใช้บ่ได้ครับ อืม
มาโลด มาโลด
ไปใช้บ่ได้ครับเป็นปุ่มด้วยครับนี่พี่น้องเพิ่น
ดังจากเส้นครับนั่น
นะดังไอ้ซีเส้นเครื่องครับ
ปลา
ซีเส้นเครื่องถึงห้าเส้น
เต้าไปท่าล่องพื้นไม่อีกหนูนานมันม่วนกันน่ะ
บ่บ่ได้ท่าบ่ได้ท่าคอยเนื้อมันออก แสบตาไหม วันนี้ครับพี่น้องคนเป็นปุ่มเลยพี่น้อง
ปลาพี่น้อง
โอ้
ยังแหน่ติดปุ่มนะเอา
ปลาตัว
ไปเข็งตาจะได้อ้าปากพี่น้องเอ้ยน้ำมันหยามมันไหล
เจ้าบายานจมน้ำบ่ครับน้ำเลิกมานี่
โอ้เลิกเพียงข้อเลยครับ
ปลาตัว
อืม
ระวังจมน้ำด้วยครับ
โอ้ ไปเข็งบ่ได้ปักเลยครับเรื่องน้ำน้ำบักน้ำพระเทศครับน้ำพระเทศ อืม เนี่ยบ่ไปใช้แล้วพี่น้อง นั่งอยู่กับตอใหม่ได้ปลดไอ้งามะขามเทศออกจากม่องครับ
อ่า
ไม่ได้ปลดปลาเลยครับ โอ้ย อืม อืม เออโอ้ย ลูกบัวไหนเลยครับพี่น้อง
อืม
ที่ต้มมันดูดครับ
เออได้อีกแล้ว
มันน่ะ เออ เอออุ้ย
หากุ้งโดด
ยังบ่พอหาเก้าได้เป็นสิบแล้วเนาะ
อืมปวด
โอ้
ได้ล้างรถไม่ตีเป็นบ่
โอ้ ปวด ลูกเออโอ้ย
ต้องให้ผู้ใดวะเป็นนักแสดง
ปวดพี่น้องเฮ้ย
โอ้หุ่นได้ปูอีก
โอ้ บังเอาพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องใส่แล้วปู
อืม
แม่มันจะเป็นเขาปู ปกติกูก็พอเห็นอยู่แล้ว เอาเปิดกระติกขึ้น
เอ๊ะ
เห็นแล้วมันเป็นตาแสบนะ ใช้
มันติดติดดุน ขึ้นมาหายใจบ่ได้ ปลาเค็งตายครับคุณ
อยู่ในกระติกเซเว่นกันน้ำกันเลย
โอ้ตายหมดแล้วปลาเข็งเนาะ
อืม ขึ้นมาหายใจบ่ได้ครับพี่น้อง นี่
โอ้
ส่วนปูครับปู
ปูก็ติดปลาเข็งก็ติดครับ
ครับ อืม ยังไงครับพี่น้องปูนี่ติดปูยังไงกี่โมงเท่านั้นครับ อืม นี่ปูครับ
กินนั่นน้ำร้อยอันแบบสีซื่อ
อืม ปูผูปูแม่น
โอ้ยยังมาเบิ่งเลยครับเบิ่งหัวครับเบิ่งบ่ได้ครับตัวผู้ตัวแม่
อ้อนั่นนั่น
เตะแล้วกู ที่เรากินเขาไปไหน
อายุครับนี่นี่ปูครับนี่
เออใส่นั่นน่ะ
นี่ นี่ใส่บ่ได้มันไต่ขึ้นข้อข่อยไหม
เนาะ เอาเอาคู่เอาคู่เอาคู่
เนี่ยโยนมาเนี่ยให้ยายเก็บอ่ะ
เจ้าฝนเจ้าเจ้าตอนไหนย่างน้ำก้นข่อยดิ
โอ้อยู่เคยน้ำกระปู
อืม
อ้วนอ้วนเลย
แอวลันปักเด้อ
อืม พี่น้องเบิ่งเอาครับ นู่น นี่สิปลดยังนอกบัดนี้
เออ ได้เต็มกระชังคันนี้แหละ
พี่น้องได้
เออพี่น้องได้เดี๋ยวห้องพี่น้องได้
ข้าวเดียวตายหน่อปลาเข็ง
ขึ้นมาหายใจบ่ได้ นู่นอาปากจะว่าเลย
มันก็จะลึบลงหากระแส แต่ต้องเอาทุ่งแยงพร้อมสองอัน ปลาพร้อมปูพร้อม
มันซ่ามองบดปูนี่แหละ
อืม จีบพร้อมครับพี่น้องเลย นี่ปูต้องไม่ได้ครับปูต้องไปใต้นี่ อืมตัว จีบแล้วตับตับตับ
ป้ามแต่ปลาเข็งเนาะ
อืม
นี่บ่พอสองเม็ด
ครับ
คุณคุณโอ
ปวดต้องบอกหอยหวานหอยมัน้กินปลาอีก
ย
มาหอยก็มี
อืมหอยกินปลา
เฮ้ยนั่นเลย
ตัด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  ปุ๊บ นี่บอกหอยเอาบอกหอยบอกหอย
โอเคครับเรา
ครับบอกหอย
เอาเอาโยนไปโลด
เราไปดูปลาที่ว่าเราใส่
อืม นี่ครับบอกหอย
กันไว้เลยครับ
ตั้งภาพใช่ปะ
เออบูมนี่ไอคิว ไอคิวนี่บูม
อุ้ย โอ้โห
อ่า
ป้าที่เขาว่าเอามาเทศอีกเขาว่า
แม่แม่เบิ้งเบิ้ง
อุ้ยอุ้ยหาเบิ่งนะ
แม่เบิ้ง
กุ้งบ่ หยุด
ฮะ
เขาว่าเอาตัวนั้นมาใส่พี่
ปลา
ปลากระเดิด
ปลากระเดิด
เออไปหมก
ปลากระเดิด ขาวสวยมีแต่ปลากระเดิดล้วนๆ
เฮ้ยเขาบอกว่าเอาฟังอันนั้นมาอยู่น้องฟังนี่น้ำกัน
เอามาหมก
ฝาก
เพราะว่า
เอาใส่ใส่
กดติดตามยุทธยีราฟแคระซิ่งด้วยนะครับ
โอ้มันบ่ได้ตัวใหญ่
ใส่กองโฟมตินี่เอามาโยนใส่เครื่องนี้
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนชมคลิปใหม่ๆนะครับ
คิว birthday น้องนะคิว
เฮดบีดีครับ